สวัสดีครับ ขอนำเสนอ พรีวิวหลักสูตร ปลดล็อกชีวิตด้วยเทคนิค เอ็น แอล พี ครับ Unleash Your Life with เอ็น แอล พี ครับ เอ็น แอล พี ย่อมาจาก Neuro Linguistic Programming ครับ เป็นการโปรแกรมภาษาที่สื่อสารกับสมอง เพื่อจะทำให้เราปรับเปลี่ยนความเชื่อความคิดความรู้สึกของเรานำไปสู่พฤติกรรมใหม่ๆ ที่ทำให้เราดีขึ้นครับ งั้น การปลดล็อกชีวิตของเรา ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเติบโตต่อเนื่องไปได้ครับ เนื้อหาหลักสูตรก็จะครอบคลุมในเรื่องของการที่เราเรียนรู้และเข้าใจ เอ็น แอล พี ครับ เอ็น แอล พี ก็เปรียบเสมือนกับการที่เรา เขียนซอฟต์แวร์โปรแกรมเข้าไปสั่งงานคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งคอมพิวเตอร์นั้นเปรียบเสมือนสมองของเราครับ งั้น Communication Model ต่างๆของ เอ็น แอล พี นั้นก็จะทำให้เราเกิดความเข้าใจว่าทุกวันนี้สิ่งเร้าที่เข้ามาหาเรานั้นเราจะใช้การเหมารวมลบทิ้งทำลายมาจากความเชื่อความคิดความรู้สึกของเราครับ มีหลายอย่างครับที่เราต้องการที่จะประสบความสำเร็จ เพียงแค่ว่าอาจจะมีเมฆที่เป็นความเชื่อ limiting belief มาบดบังเราครับ บางเรื่องเราอาจจะมองในเชิงของการเป็น negative thinking ครับ เป็นกรอบความคิดเชิงลบทำให้เราไม่สามารถทำอะไรต่างๆได้สำเร็จเท่าที่ควร และหลายครั้งเวลาเราเจอเหตุการณ์นั้นอาจจะมีสิ่งเร้าครับเข้ามาจัดการกับตัวเรา เราเรียกว่า negative emotion ทำให้เราหยุดการกระทำไปไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความกังวล ความเครียดต่างๆ และหรืออาจจะมี inner conflict ครับ ที่เป็นความขัดแย้งภายในว่า เอ๊ะ เราจะตัดสินใจอย่างไร ครับ เทคนิค เอ็น แอล พี จะมาช่วยทำให้เราปรับเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ครับ เพื่อจะทำให้เราสามารถปลดล็อกชีวิตที่ติดอยู่เราออกไป และเราจะได้ก้าวเดินไปข้างหน้าครับ เหมือนขับเรือครับ เวลาเราขับเรือในขณะที่มีสมอเรือ ทิ้งอยู่ครับ เราไปได้ไม่ไกลครับ เร่งเครื่องมากก็อาจจะทำให้เครื่องยนต์พังครับ ปลดสมอเรือนั้นก่อนครับ อาจจะมีเทคนิคทางด้านเรื่องของ reframe นะครับ เทคนิคในเรื่องของ switch pattern นะครับ เทคนิคในเรื่องของ modularity ต่างๆ ก็จะทำให้เราเกิดความเข้าใจในการปลดล็อกชีวิตของเรา โดยการที่เราค้นหาสาเหตุว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เรายังก้าวต่อไปบนเป้าหมายของเราไม่ได้ครับ พอเราเข้าใจตรงนั้นแล้วเทคนิค เอ็น แอล พี ก็จะมาช่วยครับ ช่วยให้เราเลือกใช้เทคนิคต่างๆ ซึ่งมีหลากหลายครับ ในหลักสูตรนั้นก็จะทำให้ท่านได้มีโอกาสทดสอบ ทดลองและปฏิบัติด้วยตัวท่านเองครับ เพราะ เอ็น แอล พี เราสามารถใช้กับตัวเราเองครับ ในการพูดคุย ถ้าสรุป เอ็น แอล พี ที่ปรับเปลี่ยนตัวเอง สาม เรื่องง่ายๆในเบื้องต้น เช่น ภาษาพูดที่ดี language โฟกัสในสิ่งดีๆ และร่างกายที่มีสุขภาพที่แข็งแรงครับ ก็จะทำให้เราอยู่ในสภาวะเรียกว่า peak state ตลอดเวลาครับ ยกตัวอย่างเช่น เราทำได้ yes เห็นไหมครับ เราทำได้เป็น language ในเชิงบวก เราโฟกัสไปที่เป้าหมายหรือผลลัพธ์ที่เราต้องการครับ ร่างกายเราเป็นไงครับ energy เราหลั่งออกมาเลยครับ งั้นเทคนิค เอ็น แอล พี ก็จะมาช่วยให้เราสามารถที่จะทำให้ตัวเราเองก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และเกิดความมั่นใจขึ้นมาครับ แน่นอนครับ คนทุกคนย่อมติดหลุมพรางทางความคิด ตรงนั้นแหละครับ เราจะสามารถปลดล็อกได้อย่างไร เทคนิค เอ็น แอล พี มีให้ท่านเลือกได้หลากหลายครับ งั้นหากเราเรียนรู้เทคนิค เอ็น แอล พี ด้วยตัวเราเองได้แล้ว เราก็จะสามารถที่จะไปช่วยผู้อื่น เอ็น แอล พี ทำให้เขาปลดล็อกสิ่งที่เขาติดอยู่ได้ด้วยตัวเขาเองด้วยครับ หวังว่าหลักสูตรปลดล็อกชีวิตด้วยเทคนิค เอ็น แอล พี นี้จะเกิดประโยชน์กับท่าน ทำให้ท่านสามารถสร้างรูปแบบการทำงานแบบใหม่ๆ และมีพฤติกรรมที่ดีต่อไปได้ในอนาคต ปลดล็อกสิ่งที่เป็นข้อจำกัดของเรากันเถอะครับ ขอบคุณมากครับ